รองด้วยคุณภาพ
เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นครุฑ เนี่ยค่ะครุฑ
คน
เห็นไหมคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะป้านาถภูมิใจนำเสนออะไรที่ได้เก่าๆมานะเรานักสะสมแล้วเรานิยมของเก่าโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลายคนก็คงจะเหมือนป้านาถนี่แหละนิยมของเก่าโบราณค่ะถ้าได้อะไรมาอย่างเงี้ยจะมีความแบบ ดีใจอ่ะภูมิใจนะคะเอามาอีกเม็ดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นพดด้วง ตราสัญลักษณ์ที่ประทับที่พดด้วงอันนี้ก็คือ มหาปราสาท มหาปราสาทหลายคนก็จะรู้แล้วเนาะรัชกาลที่สาม
อ๋อใช่ยังไม่ได้พูด ลิงก์กลับไป
เนี่ย อันนี้คือมหาปราสาทรัชกาลที่สามอันนี้อยุธยา ครุฑอยุธยาแล้วก็ สมัยนั้นเขาสมัยนั้นยังไม่มีเงินยังไม่มีเงินเหรียญนะคะเขาก็จะใช้เป็นเป็นเงินแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นอัตราแลก